สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ หลายท่านเนี่ยครับสนใจเรื่องของทองคำนะครับแล้วก็กำลังมองดูอยู่นะถึงจุดเปลี่ยนนะครับของทองคำนะว่ามันจะเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ไปหรือไม่ นะในการเปลี่ยนแปลงนะการปฏิรูปใหญ่ในรอบนี้นะครับซึ่งวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในครั้งนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นในรอบศตวรรษนะครับในรอบร้อยปีนะซึ่งเรียกว่า Great Reset แล้วมันจะเป็นบททดสอบนะครับว่าระเบียบนะการเงินโลกนะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะสามารถจัดการวิกฤตเศรษฐกิจการเงินครั้งนี้ได้อยู่หรือไม่นะครับ ในกันเองเนี่ยก็มีนะปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะในประเด็นของยูเครนนะซึ่งยังติดพันอยู่ในขณะนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียนะกับทางด้านสหรัฐแล้วก็องค์การเนโต้นะครับ นะซึ่งมีนะพื้นที่ตรงกลางนะของการขัดแย้งคือยูเครนนะดูเหมือนว่าอาจจะกำลังขยายไปสู่นะประเทศที่เคยเป็นกลางอย่างฟินแลนด์และสวีเดนนะครับที่กำลังยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกขององค์การเนโต้นะครับซึ่งรัสเซียก็แสดงท่าทีไม่ไม่พอใจนักเพราะว่าจะเป็นภัยคุกคามนะต่อทางรัสเซีย ในขณะที่ความขัดแย้งยังเป็นอยู่เนี่ยนะทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการเติมเสริมนะทั้งกำลังนะทางการทหารการซ้อมรบนะใกล้ชายแดนซึ่งกันและกันรวมถึงนะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์นะที่ทันสมัยเข้าไป นะในทั้งสองส่วนนะทั้ง ฝั่งทางรัสเซียเองแล้วก็ทางสหรัฐแล้วก็ทางองค์การเนโต้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังสนใจมองอยู่ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในรอบศตวรรษนะครับของเศรษฐกิจการเงินโลกก็มีปัญหาความขัดแย้งนะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะเรื่องของทางการทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มันสิ่งที่ผมมองอยู่เนี่ยก็คือว่าสงครามทางการทหารนะที่จะมาพร้อมนะกันกับสงครามทางเศรษฐกิจ นะและสงครามค่าเงินนะในขณะนี้นะครับนะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนทองคำหรือไม่ ซึ่งผมก็ได้อธิบายให้ฟังแล้วว่านะครับอาจจะเป็นไปได้เพราะว่า คือเมื่อโลกมันมีนะเสถียรภาพนะจาก ระเบียบโลกเก่าระเบียบทางเศรษฐกิจการเงินเก่า ซึ่งมีดอลลาร์เนี่ยนะเป็นตัวชูโรงนะเป็นเงินสำรองของโลกเนี่ย แล้วก็จัดการนะอยู่รอดเนี่ยมานะประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะก็มาถึงปัจจุบันก็ร่วมประมาณเจ็ดสิบห้าปีแล้ว แต่วิกฤตเศรษฐกิจการเงินในครั้งนี้นะจะเป็นบททดสอบ นะว่า ระเบียบนะทาง เศรษฐกิจการเงินนะหลังสงครามโลกที่สองเนี่ย นะมันจะโอเคไหมนะเงินดอลลาร์เนี่ยนะยังจะสามารถแสดงบทบาทนะเป็นเงินสำรองของโลกได้หรือไม่ ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในรอบนี้นะครับ และเมื่อมันมีตัวกระตุ้นนะครับคือทางด้าน นะสงครามนะทางด้านทางการทหารเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ นะซึ่งผ่านมาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยนะทุกครั้งที่มีความขัดแย้งทางการทหารเนี่ยมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกนะฮะนั้นเงินสำรองของโลกอย่างเช่นเงินปอนด์นะที่เคยยิ่งใหญ่เนี่ยนะก็เปลี่ยนไปนะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าศึกสงครามทางการทหารนะที่มาพร้อมกับนะปัญหาทางสงครามเศรษฐกิจและสงครามค่าเงินในขณะนี้ที่มีการคว่ำบาตรกันไปมานะทางเรื่องของค่าเงินการตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินโลกนะครับเรื่องของคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรัสเซียรัสเซียก็โต้ตอบโดยการที่นะจะขายพลังงานแก๊สด้วยเงินรูเบิลนะไม่รับดอลลาร์กับยูโรเนี่ย นะในขณะที่ต่างฝ่ายต่างก็โชว์นะแสนยูแสนยานุภาพทางการทหาร นะครับว่าเตรียมพร้อม นะครับที่จะเขาเรียกว่าภัยคุกคามอ่ะนะต่างฝ่ายต่างก็มองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภัยคุกคามของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้มันสะเทือนถึงเรื่องของเสถียรภาพโลก นะมันสะเทือนถึงเอ่อเขาเรียกว่าความมั่นคง นะครับของโลกไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการเงินนะครับการเมืองสังคมแล้วก็ทางการทหารนะครับ มันตรงจุดนี้แหละครับผมมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของทองคำหรือไม่นะเพราะว่าถ้าระเบียบโลกเก่านะระบบเศรษฐกิจการเงินที่มีดอลลาร์เป็นตัวชูโรงเนี่ย ไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหา นะเศรษฐกิจการเงินในรอบนี้นะครับซึ่งเป็นรอบใหญ่ในรอบศตวรรษได้ นะครับแล้วก็มีเรื่องของการศึกสงครามที่มาเขย่าซ้ำนะถึงโอกาสที่จะเกิดความไร้เสถียรภาพนะครับทาง ด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกซ้ำเข้าไปอีก นะครับก็เป็นไปได้นะครับ ที่มันจะเขย่าถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะของผู้คนในโลกด้วย ว่ายังจะสามารถเชื่อมั่นในเงินกระดาษดอลลาร์นะครับที่ไม่มีการแบ็กนะด้วยทองคำ หรือว่า ความเชื่อมั่นนั้นจะค่อยๆหายไปนะในความที่ถูกเขย่าครั้งนี้นะความที่อาจจะขาดเสถียรภาพ นะทางเศรษฐกิจการเงินนะเงินเฟ้อพุ่งเข้าของแพงนะหนี้สินโลก ในปริมาณสูง ดังนั้นเองก็มีความขัดแย้งนะครับของระเบียบโลกเก่านะกับผู้จะสร้างระเบียบโลกใหม่ นะครับ นั่นแหละครับเป็นบททดสอบซึ่งผมมองว่าจุดเปลี่ยนก็คืออยู่ในวิกฤตครั้งนี้นั่นเองว่าทองคำจะกลับฟื้นขึ้นมานะครับ แทนที่ดอลลาร์ได้หรือไม่ ดอลลาร์นะจะด้อยค่าลงไป ไม่เป็นเงินสกุลสำรองของโลกหรือไม่ หรือดอลลาร์ยังสามารถยืนหนึ่ง นะครับ ยังสามารถที่จะเป็นนะเบอร์หนึ่งต่อไปนะในศตวรรษนี้นะครับ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะหรือว่าจะถึงจุดเปลี่ยนของทองคำจริงๆ นะเมื่อเสถียรภาพต่างๆถูกทดสอบ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขนาดนี้ ปัญหาหนี้สินที่ปริมาณสูงขนาดนี้นะปัญหาช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้นะปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆที่เกิดขึ้นขณะนี้จากระเบียบโลกเก่า นะจากการใช้เงินนะสำรองของโลกคือดอลลาร์ที่ไม่มีการ back ด้วยทองคำการพิมพ์เงินออกมาในปริมาณมาก สร้างหนี้สินปริมาณมาก จะถูกทดสอบครับ นะใน การเปลี่ยนแปลงนะใน ศตวรรษเนี้ยซึ่งผมมองว่าในทศวรรษเนี่ยนั้นน่าจะเห็น นะเพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนทองคำนะก็อยู่ในการเปลี่ยนแปลงนี้นั่นเอง ซึ่งไม่น่าจะนานเกินรอนะครับใน สิบ ปีหรือในทศวรรษนี้เราน่าจะได้เห็น นะครับถ้าเกิดว่า ดอลลาร์เอาไม่อยู่ นะดอลลาร์ด้อยค่าลงสูญเสีย นะสถานภาพเป็นเงินสำรองของโลก ทองคำอาจจะแสดงนะความโดดเด่นขึ้นมาแทนที่นะครับ เพราะประวัติศาสตร์โลกที่ยาวนานหลายพันปี ทองคำแสดงบทบาทของมันนะในฐานะเงินสำรองของโลกมาเสมอนะครับนะเพิ่งจะประมาณสัก ห้าสิบ กว่าปีนะที่มาถูกตัดออกจากการ back นะเงินกระดาษนั่นเอง ติดตามดูนะครับ มันอยู่ที่ว่า อะไรที่จะเป็นตัวแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจการเงินเสถียรภาพโลก ในขณะนี้นั่นเองนะครับ ฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ